เอาละครับสวัสดีนะท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่ผม PhayaNakee เช่นเดิมนะซึ่งวันนี้เราก็เข้าสู่ช่วง Q&A ซึ่งนะวันนี้ผมก็กะจะทำนานแล้วนะครับแต่ว่าเห็นว่าคอมเมนต์มันน้อยไงซึ่งตอนนี้ก็คอมเมนต์เยอะพอสมควรแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่า let's go มาเริ่มจากคำถามแรกกันเลยนะท่านผู้ชม พี่อายุเท่าไหร่ ผมอายุ14ครับตอนนี้ พี่มีน้องบอก มีน้องไหมเหรอ คือผมก็มีน้องนะท่านผู้ชม แต่ว่าเป็นน้องไม่แท้นะ ยินดีกับ100 sub ขอบคุณมากครับ add หนึ่งหน่อยหนูชื่อ add ที่ไหนครับท่านผู้ชม <laughs> add ที่ไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันคำถามต่อไปเลยแล้วกัน พี่รู้สึกยังไงกับ100 sub โอ้โหผมไม่คือถ้าเกิดจะให้ความรู้สึกผมจริงๆนะ ผมไม่คิดเลยว่ามันจะมาถึงจุดนี้ได้เพราะว่า ผมนึกว่ามันจะจบตอน50 sub แล้วนะตอนประเด็นเนี่ย ตอนนั้นผมเริ่มท้อละแต่ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมด้วยนะที่มากดติดตามผมนะครับ คำถามต่อไป นายชอบเล่นอะไรในชอบเล่น Roblox map อะไร2รีวิวบ้านให้ดูหน่อย หมายถึงรีวิวห้องนี้เหรอ โอเควันหน้าแล้วกัน พี่ครับพี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ เพิ่งตอบไปครับ <laughs> แล้วพี่ทำหุ่นยนต์ได้ตอนไหนครับน่าจะตอนประมาณ จำไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> แต่หุ่นยนต์ตัวแรกของผมอะตอนเนี้ยมีคนดู 1,000 ละ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมอ่านตรงของน้องคนนี้ไป เดี๋ยว พี่มีพี่น้องกี่คน จำไม่ได้แต่น่าจะเยอะประมาณเดี๋ยว หนึ่ง <laughs> เดี๋ยว 1 2 3 4 7 คนนะแต่น่าจะประมาณ4 4 4 5 คนนะครับเท่าที่ผมจำได้ <laughs> เพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันไม่ได้เจอนานละพี่อายุเท่าไหร่14ครับ <laughs> พี่หล่อมากโอ้โหขอบคุณมากครับ พี่มีเฟซไหม add เนี่ยผมชื่ออะไรเนี่ยวรวิทย์อุบล จริงอ่ะอันนี้ผมอยากจะบอกตั้งนานแล้วครับอยากบอกน้องตั้งนานแล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสบอก คือนะครับผมก็มีเฟซนะครับแต่เฟซผมว่าส่วน คือมันมีรูปภาพพวกส่วนตัวเยอะ ทั้งรูปผมรูปพ่อแม่ผมเพราะฉะนั้นผมขอไม่ให้จบโอเคนะคำถามมันก็หมดลงไปแล้วนะครับโอ้โหโคตร สั้น โอ้โห ก็คือนะครับคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับแต่ว่าทุกคนก็อาจจะได้รู้จักผมมากขึ้นแล้ว แล้วถ้าเกิดอยากมีคำถามอะไรอีกก็มาส่งนะครับเดี๋ยวผมจะทำ part 2ให้ โอเคนะก็สำหรับวันนี้นะถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามหรือกด subscribe ไว้เป็นใจคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากผมเล่นเกมอะไรก็บอกนะไว้ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบาย